ปารีสครับ เขาเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก และล่าสุดนะมีการเปิดชุดนะ เปิดตัวชุดแล้วก็ถาดเชิญเหรียญโอลิมปิก จากหลุยส์วิกตองหลุยส์วิกตองคุณนะอืมหลุยส์วิกตองนี้คือ LVMH ไงรวยรวยติดอันดับโลกอืมโดย LVMH นะครับ แล้วก็คณะกรรมการแข่งขันโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มีการเปิดออกมาแล้วนะ ชุดของคนที่อัญเชิญเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬา รวมถึงถาดของหลุยส์วิกตอง อุ้ยถาดอย่างเดียวอยากขโมยถาดกลับบ้านนะคุณนาถาดอย่างเดียวคือร่ำรวยแล้วนะ แพงๆนะ อืม โดยถูกออกแบบนะครับ ให้มีความหรูหราอืม และนี่แหละเธอคืออะไรรู้ไหม นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ คือต้องบอกว่าปารีสนะครับ มันเป็นเมืองแฟชั่น มันเป็นเมืองแห่งแฟชั่นที่เก่าแก่ คลาสสิก แล้วก็ luxu เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ความผสมผสานไง เออ อันนี้คือซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์ไงอืม แต่หลายคนจับตาดูว่างานเปิดกีฬาโอลิมปิกที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เขาจะต้องมีการเชิญ วี ไอ พี และแน่นอนว่าลาลิสามโนบันน้องลิซ่าต้องไปแน่นอนอยู่แล้วนะคุณนา เพราะ LVMH เขาเล่นใหญ่ขนาดนี้ อืม เธอก็รู้อยู่ว่าลิซ่าเนี่ยนะ ยังไง ยังไงกับ LVMH นะคะ อ่า ก็ต้องไปดูหน่อยว่าชุดน้องลิซ่าเนี่ยจะยังไงนะ อืม อ่ะ ความซอฟต์พาวเวอร์ความอะไรนะ ถาดชนเหลืองเชิญเหรียญอะไรไฮโซนะ ชุดนะ ชุด ชุดมอบเหรียญอะไรต่างๆ อืม หรูๆหราๆคุณนะ